คุณผู้ชมครับมะเร็งลำไส้ใหญ่ถือว่าเป็นมะเร็งชนิดอันดับต้นๆเลยนะฮะที่พบเจอในคนไทยที่สำคัญคือเป็นได้ทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงโดยเฉพาะคุณผู้ชายเนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์ในการเป็นมากกว่าคุณผู้หญิงด้วยในวันนี้ครับผมพามาพูดคุยกันนะครับถึงรายละเอียดของมะเร็งลำไส้ใหญ่กับแพทย์หญิงศิรินาเอกปัญญาพงศ์อายุรแพทย์เฉพาะทางระบบเดินอาหารคลินิกอายุรกรรมของโรงพยาบาลหัวเฉียวนะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอครับถ้าพูดถึงมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยสาเหตุมาจากอะไรฮะ
สาเหตุหลักๆนะคะของมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยมันเริ่มต้นเกิดมาจากโพลิปส์นะคะหรือเป็นติ่งเนื้อขนาดเล็กๆในลำไส้ใหญ่นะคะซึ่งจะเริ่มมีเมื่ออายุมากขึ้นนะคะซึ่งติ่งเนื้อเหล่านี้เนี่ยมันจะมี
ครับ อ๋อ
cell type บางอย่างนะคะเช่น adenomatous polyps เนี่ยมันจะสามารถค่อยๆเจริญเติบโตแล้วก็มีเซลล์ที่เปลี่ยนแปลงกลายเป็นก้อนหรือมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ในระยะเวลาประมาณสิบปีเพราะฉะนั้นติ่งเนื้อเหล่านี้เนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ก่อให้เกิดอาการใดๆนะคะ
อืม อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการจะตรวจหาคัดกรองติ่งเนื้อเหล่านี้เพื่อป้องกันการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยก็คือเราสามารถที่จะตรวจได้ค่ะ
ครับ อืมครับซึ่งติ่งเนื้อนี้เนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงเลย
ค่ะ ใช่ค่ะในเพศชายพบมากกว่าเพศหญิงนะคะแต่ว่าก็เกิดได้ในในวัยที่สูงขึ้นนะคะอายุที่มากขึ้น
อืม คุณหมอครับแล้วมีปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้างที่จะทำให้เกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ครับ
มีหลายๆปัจจัยร่วมกันนะคะซึ่งมันเป็น multi factor นะคะเราอาจจะแบ่งคร่าวๆได้เป็นปัจจัยใหญ่ๆสองปัจจัยก็คือหนึ่งคือในแง่ของตัวบุคคลนะคะกับในสองก็คือในแง่ของสภาพแวดล้อมหรือปัจจัยทาง พฤติกรรมต่างๆนะคะซึ่งปัจจัยในส่วนของตัวบุคคลอาจจะแบ่งเป็นห้าข้อย่อยๆก็คือข้อหนึ่งก็คืออายุนะคะโดยอายุที่มากขึ้นนะคะถ้ามากกว่าห้าสิบปีจะสัมพันธ์กับการมีติ่งเนื้อในลำไส้ใหญ่ที่มากขึ้นนะคะ ข้อสองก็คือเพศนะคะเพศเนี่ยถ้าเป็นเพศชายเนี่ยจะพบอุบัติการณ์การเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่รวมถึงติ่งเนื้อเหล่านี้มากกว่าเพศหญิงนะคะข้อสามก็คือพันธุกรรมนะคะพันธุกรรมเนี่ยถ้าเกิดว่ามีคนในครอบครัวเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่โดยเฉพาะเป็นญาติสายตรงนะคะพ่อแม่หรือว่าพี่น้องนะคะในเครือญาติเนี่ยก็จะเพิ่มอุบัติการณ์การเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ของคนในครอบครัวนั้นนะคะ ข้อสี่ก็คือโรคเรื้อรังของลำไส้ใหญ่บางกลุ่มนะคะยกตัวอย่างเช่น inflammatory bowel disease ซึ่งเป็นการ เกิดจากลำไส้อักเสบเรื้อรังนะคะเป็นโรคของลำไส้ใหญ่บางอย่างเนี่ยก็จะเพิ่มอุบัติการณ์การเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่เช่นเดียวกันนะคะในส่วนที่ห้าก็คือ
ครับ
โรคประจำตัวอื่นๆนะคะยกตัวอย่างเช่นโรคอ้วนโรคเบาหวาน metabolic syndrome ต่างๆพวกนี้ก็เป็นปัจจัยที่ในคนไข้กลุ่มนี้จะเพิ่มอุบัติการณ์การเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่มากกว่าประชากรทั่วไปในส่วนของปัจจัยด้าน สิ่งแวดล้อมหรือพฤติกรรมเนี่ยก็ยกตัวอย่างเช่นการสูบบุหรี่และการดื่มสุราเนี่ยอันนี้ก็พบว่าสัมพันธ์กับการเกิดมะเร็งเช่นกันไม่ใช่แค่มะเร็งลำไส้ใหญ่แต่เป็นมะเร็งชนิดอื่นๆด้วยแล้วก็จะมีการศึกษานะคะเชิงสังเกตเพราะว่าการทานเนื้อแดงปริมาณมากๆนะคะสม่ำเสมอเป็นเวลานานๆเนี่ยอาจจะสัมพันธ์กับการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยปัจจัยการเกิดมะเร็งเนี่ยมันเป็น multi factor ก็คือมันเป็นหลายๆปัจจัยประกอบกันก็คงไม่ได้มีปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งสำคัญที่สุดนะคะค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่มันจะลามไปสู่การเป็นมะเร็งก็คือต้องรู้ตัวก่อนจะได้แก้ไขทันคือการคัดกรอง วิธีการคัดกรองต้องทำยังไงบ้างครับ
วิธีการคัดกรองหลักๆเราจะมีสามวิธีหลักๆนะคะที่จะพบในโรงพยาบาลหลายๆโรงพยาบาลทั่วๆไปนะคะ
ครับ
วิธีแรกก็คือการตรวจอุจจาระนะคะหาเม็ดเลือดแดงแฝงในอุจจาระซึ่งวิธีนี้เนี่ยข้อดีคือทำได้ง่ายนะคะเก็บได้สะดวกรวดเร็วส่งตรวจได้ทันทีนะคะข้อเสียก็คือถ้าเกิดว่าเราตรวจแล้วอุจจาระมีเม็ดเลือดแดงแฝงเป็นบวกเนี่ย มันอาจจะทำให้เราไม่แน่ใจว่าพยาธิสภาพหลักๆมันคืออะไรกันแน่นะคะเพราะว่ามันอาจจะเกิดจากติ่งเนื้อก็ได้แผลในลำไส้ก็ได้หรือเหตุอื่นๆก็ได้เพราะฉะนั้นคนไข้กลุ่มนี้อาจจะต้องมีการนำคนไข้ไปส่องกล้องลำไส้ใหญ่ต่อไปนะคะเพื่อตรวจเพิ่มเติมนะคะ
ครับ
ในวิธีที่สองก็คือการส่องกล้องลำไส้ใหญ่นะคะหรือ colonoscopy นะคะซึ่งวิธีนี้เนี่ยเอ่อเป็น วิธีที่คนประชากรทั่วไปเนี่ยเริ่มรู้จักกันมากขึ้นนะคะข้อดีก็คือเป็นวิธีที่ตรวจแล้วมีความไวสูงนะคะเป็น test ที่มีความจำเพาะสูงรวมถึงปัจจุบันเนี่ยทำได้ง่ายนะคะแล้วก็สามารถนำไปสู่การรักษาได้ด้วยเช่นสมมุติว่าเราส่องกล้องลำไส้ใหญ่ไปเราเจอติ่งเนื้อเนี่ยเราสามารถที่จะทำการรักษาทำหัตถการตัดเก็บได้ทันทีขณะส่องกล้องนะคะ
อ๋อ ครับ
รวมถึงว่าถ้าสมมุติเราเจอก้อนนะคะแล้วเราอยากที่จะเก็บตัดชิ้นเนื้อเพื่อนำส่งตรวจก็สามารถทำหัตถการตัดเก็บชิ้นเนื้อได้เช่นกันสำหรับวิธีที่สามก็คือการตรวจทางรังสีวินิจฉัยนะคะ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่น ซี ที colonoscopy นะคะก็คือการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เพื่อดูลำไส้ใหญ่โดยตรงซึ่งวิธีนี้เนี่ยเอ่ออาจจะมีในโรงพยาบาลบางโรงพยาบาลนะคะเนื่องจากมันจะต้องเป็นมีโปรแกรมจำเพาะเพื่อที่จะดูตรงบริเวณลำไส้ใหญ่นะคะวิธีนี้เนี่ยข้อดีก็คือเป็น test ที่มีความไวสูงเช่นเดียวกันนะคะแต่ข้อเสียก็คือเนื่องจากวิธีทางรังสีวินิจฉัยเนี่ยมันสำหรับการวินิจฉัยเป็นหลักถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะสมมุติเราตรวจออกมาแล้ว ซี ที เพราะว่ามันมีติ่งเนื้อหรือมีก้อน
ครับ
อันนั้นเราก็จะได้ในแง่การวินิจฉัยนะคะแต่ว่าถ้าเราต้องการที่จะเก็บชิ้นเนื้อเพื่อนำไปตรวจหรือว่าเพื่อการรักษาหรือตัดทิ้งเราก็อาจจะต้องนำคนไข้ไปส่องกล้องลำไส้ใหญ่ต่อไป
อืม
รวมถึงวิธีการเตรียมตัวเนี่ยก็จะต้องมีการกินยาระบายเพื่อเตรียมลำไส้คล้ายๆกับการส่องกล้องลำไส้ใหญ่เช่นกันค่ะ
อ๋อ ครับ อย่างวิธีการส่องกล้องเนี่ยครับ คนที่อยากจะมาตรวจด้วยวิธีการนี้จะต้องเตรียมตัวล่วงหน้าสักกี่วันยังไงบ้างครับ
สำหรับการส่องกล้องลำไส้ใหญ่ในปัจจุบันนี้ก็คือทำได้ง่ายนะคะมันไม่ได้มีการเตรียมตัวอะไรมากมายนะคะหลักๆก็คือมีการปรับอาหารนะคะเช่นการกินอาหารอ่อนนะคะสักประมาณสามวันก่อนส่องกล้องหลีกเลี่ยงอาหารที่มีกากใยสูงนะคะงดผักผลไม้
ครับ ครับ
งดอาหารที่มีไฟเบอร์สูงประมาณ สาม วันก่อนส่องกล้องนะคะ รวมถึงอย่างบางประเภทที่ทำให้เลือดหยุดยาก เช่นแอสไพรินหรือว่าวาฟารินที่อาจจะทำให้เลือดหยุดยากเนี่ยอาจจะต้องมีการงดประมาณ เจ็ดวันก่อนทำหัตถการนะคะ
อืม
จะคล้ายๆกับลักษณะหัตถการอื่นๆนะคะ ในวันส่องกล้องเนี่ยโดยปกติเราก็จะแนะนำให้ผู้ป่วยงดอาหารประมาณ หก ชั่วโมงนะคะ งดน้ำงดอาหารหรือหลังเที่ยงคืนนะคะ ก่อนมาโรงพยาบาล เช้าวันที่มาโรงพยาบาลเนี่ยก็แพทย์ก็จะมีการสั่งยาระบายนะคะ เพื่อเตรียมลำไส้ให้ผู้ป่วยทานนะคะ ซึ่ง ประเภทของยาระบายก็จะขึ้นกับขึ้นกับแพทย์ที่จะดูตามผู้ป่วยตามความเหมาะสมแต่ละรายนะคะ หลังจากทานยาระบายเมื่อคนไข้ถ่ายอุจจาระพร้อมที่จะส่องกล้องแล้วเนี่ยก็นำไปสู่การส่องกล้องนะคะ ซึ่งขั้นตอนการส่องกล้องเนี่ยปกติแล้วเนี่ย ขณะทำเนี่ยเราก็จะมีการฉีดยาให้ผู้ป่วยได้พักนะคะได้ได้หลับแล้วก็มีระงับอาการปวดนะคะขณะส่องกล้อง
ครับ
ซึ่งการส่องกล้องโดยทั่วไปเฉลี่ยระยะเวลาก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ
อื
อ่าแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีติ่งเนื้อหรือมีก้อนหรืออะไรเงี้ยเราก็สามารถจะตัดเก็บชิ้นเนื้อตรงเนี้ยขณะส่องกล้องได้เลย
ม
หลังจากทำเสร็จก็ คนไข้ก็ไม่ได้ต้องอาศัยการพักฟื้นอะไรมากมายนะคะ ถ้าตื่นดีหลังจากส่องกล้องก็สามารถกลับบ้านได้แล้วก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติค่ะ
อืม ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นวิธีที่ไม่ได้ยุ่งยากแล้วก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด
ใช่ค่ะใช่ค่ะปัจจุบันค่อนข้างทำได้ง่ายแล้วก็สะดวกค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ คุณหมอมีวิธีการป้องกันไหมครับว่าว่าไม่ให้เกิดมีติ่งเนื้อหรือว่านำไปสู่การเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยครับ
โดยปกติแล้ววิธีป้องกันเนี่ยจริงๆอยากจะเน้นให้เห็นถึงความสำคัญของการคัดกรองมากกว่า เพราะว่าปัจจัยที่กล่าวไปข้างต้นเนี่ยมันมีในแง่ของพันธุกรรม มีในแง่ของอายุด้วย ซึ่งไอ้นั้นอันนั้นเป็นปัจจัยที่เราไม่สามารถควบคุมได้
ครับ
แต่ในแง่ของการป้องกันจริงๆอยากจะให้เน้นถึง สาม ส่วนหลักๆ คือส่วนแรกคือการคัดกรองนะคะ คือถ้าประชากรที่มีอายุตั้งแต่ ห้าสิบ ปีขึ้นไปนะคะไม่ได้จำเป็นจะต้องมีอาการอะไรใดๆนะคะ
ครับ
ก็คือแนะนำให้ตรวจเริ่มตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ ตั้งแต่อายุ ห้าสิบ ปีไปจนถึงอายุ เจ็ดสิบห้า ปี คือควรตรวจเป็นระยะนะคะ ในส่วนที่สองก็คือเอ่อเรื่องเอ่อการใช้ชีวิตนะคะ ยกตัวอย่าง เช่นการสูบบุหรี่ การดื่มสุราเนี่ยค่ะ ก็คือควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ
อืม
ในส่วนที่สามก็คือควรจะสังเกตอาการตัวเองเป็นระยะนะคะ ถ้ามีอาการถ่ายผิดปกตินะคะ เอ่อ เช่นท้องผูกสลับท้องเสีย ถ่ายเหลวเรื้อรัง หรือว่าถ่ายเป็นเลือด เป็นมูกเลือด หรือว่าเอ่ออายุเยอะแล้วแต่อยู่ดีๆเพิ่งมาท้องผูกตอนช่วงอายุเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อันเนี้ยก็คือเป็นอาการผิดปกติ คือซึ่งแนะนำให้มาปรึกษาแพทย์นะคะ เมื่อมีอาการค่ะ
อืม ครับ รวมถึงใครที่อาจจะมีประวัติว่าคนในครอบครัวเนี่ยเคยเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่มาก่อนก็ต้องระวังเป็นพิเศษด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่ามีประวัติญาติสายตรงนะคะ เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่ามีคุณพ่อคุณแม่หรือพี่น้องที่เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่อยู่เดิมเนี่ยแนะนำว่าญาติสายตรงเนี่ยควรจะริเริ่มทำการคัดกรองที่อายุที่เร็วขึ้นนะคะก็คืออายุประมาณ
ครับ อ๋อ
สี่สิบ ปีนะคะ
อืม
หรือลบสิบปีจากญาติสายตรงอายุญาติสายตรงที่ได้รับการวินิจฉัยเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะสมมุติยกตัวอย่างเช่นมีบิดาที่เคยวินิจฉัยเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ที่อายุประมาณ สี่สิบห้า ปี
ครับ
นะคะ บุตรของบิดาท่านนั้นนะคะแนะนำให้ริเริ่มทำการตรวจคัดกรองที่อายุประมาณ สามสิบห้า ปีเป็นต้นค่ะ
อืมครับสุดท้ายครับคุณหมออยากจะให้ฝากถึงคนทางบ้านตอนนี้หลายคนอาจจะยังไม่เคยตรวจคัดกรองเลยหรือว่ายังตัดสินใจไม่ได้ยังกล้าๆกลัวๆอยู่อยากให้คุณหมอเนี่ยให้คำแนะนำหน่อยครับ
จริงๆแล้วหลักการก็คือโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยเป็นโรคมะเร็งที่สามารถที่จะตรวจคัดกรองแล้วก็ป้องกันการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้จริงนะคะคือมะเร็งบางประเภทเนี่ยเราไม่มีวิธีการตรวจคัดกรองที่ดีซะด้วยซ้ำนะคะแต่ว่ามะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยเนื่องจากมันเริ่มต้นจากติ่งเนื้อแล้วก็ถ้ามันไม่ได้มีอาการอะไรเลยแล้วเราเริ่มริเริ่มต้นการตรวจคัดกรองที่อายุดังกล่าวนะคะเช่นห้าสิบปีเนี่ยเราจะสามารถตัดเก็บติ่งเนื้อทิ้งเหล่านี้แล้วก็ป้องกันการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้จริงนะคะซึ่ง มันมีการศึกษามาแล้วว่าการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยมันเป็นวิธีที่สามารถลดอุบัติการณ์การเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้อย่างมีนัยสำคัญรวมถึงลดอัตราการตายนะคะและภาวะแทรกซ้อนจากมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้อย่างมีนัยสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นวิธีที่ค่อนข้างมีประโยชน์สูงก็อยากจะเน้นให้เห็นถึงความสำคัญของการริเริ่มทำการตรวจคัดกรองแม้จะยังไม่มีอาการนะคะตั้งแต่อายุ ห้าสิบ ปีค่ะโดยถ้าถ้ายิ่งมีคนในครอบครัว มีประวัติมะเร็งลำไส้ใหญ่หรือกลุ่มเสี่ยงเนี่ยนะคะก็คือควรจะลดอายุลงมานะคะริเริ่มคัดกรองที่อายุประมาณ สี่สิบ ปีค่ะ
คุณผู้ชมครับอย่างที่คุณหมอบอกไปนะครับเพราะฉะนั้นการตรวจคัดกรองเนี่ยถือว่าสำคัญมากๆอย่าปล่อยปละละเลยนะครับวันนี้ขอบคุณแพทย์หญิงศิรินาเอกปัญญาพงศ์นะครับที่มาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้นะครับขอบคุณครับคุณหมอครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับกับคลินิกอายุรกรรมของโรงพยาบาลหัวเฉียวส่วนวันนี้ผมพร้อมกับทีมงานลากันไปก่อนสวัสดีครับ